And on and on we'll go.
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพี่ผมมาสเกมเมอร์ที่นำผมก็จะมา แจกเซิร์ฟเนี้ย 0.14 กันนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเค
เฮ้ยผมไม่น่าปิดเสียงเนี่ยไม่เชื่อ
สุ่มหากันดีกว่านะ จัดไป
ORPE นะ จุด DDN
โอ้โห
S
เพิ่งสังเกตนะครับว่าใช้เกินติดเลย
NET นะ พอ 19123 นะฮะ
ดูกันว่ามันจะออกง่ายหรือว่าออกยากนะครับ
เซิร์ฟบอกครับก็เป็นเซิร์ฟ ORPE นะ ตั้งชื่ออะไรไปนะ
ได้ยากอยู่นะครับ
นี่นะกดเข้าไปเลยครับ
โอ้เพชรอยู่ข้างๆเลยทีเดียว
อ๋อนี่นะ แป๊บนึงนะใช้ชื่อผิดครับ สมัครชื่อนี้ไปเลยก็ได้นะ
ทีนี้เจ็บใจมากนะเนี่ย
เพราะว่านะเดี๋ยวขอตัดไปตอนสมัครงานเสร็จนะครับ
โอ้โห
โอเคนะก็ตอนนี้ก็ได้สมัครรหัสเป็น
ตีไปครับ
อันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ ไม่มีคนเลยเหรอ มีคนอยู่
ได้นี่แล้วครับคือผมเยอะแล้วอ่ะ อันของ
โอ้ยอ่ะ
เพิ่มครับ
เฮ้ยทำไมหน้าจอมันลื่นๆ
ได้ตี บวกต่อได้นะครับ โอเค
อย่าลื่นมากจ้ะ อ๋ออันนี้อันใหญ่อันเล็ก
เอาไม่ติดเลยอ่ะ
สับสนแล้วนะ อุ้ย เ
บางทีก็ตีติดยากเหมือนกันนะเนี่ย
ฮ้ย อิน
โอเค
กำ เพิ่มเป็นพิเศษเลยนะ ก็เซิร์ฟนี้ครับเซิร์ฟ 0.4 นะ skin ผมแบบนี้นะครับ กินได้ครับ ผม นะก็มีเงินนะเงินนะเงิน
ไปเปิดเพิ่มครับ
ก็ทับ MONEY นะมาวันนี้นะเอาเงิน1,000นะเริ่มเริ่มทุกครั้งนะต่อไปก็ดูเงินคนอื่นครับ C
อะไรนะ
M นะ เฮ้ยไม่ต้องมานี่นะ
เออว่ะก็เปิดหาก็ลง
ชื่อคนนะ A ฮะที่เราเจอ
เปิดครับ
เนี่ยมี700นะฮะ <laughs> มีโปรเทคบ้านโปรเทคกล่องนะแล้วกล่องได้ นะผม ก็นะ
โอเคครับ
ไม่มีอะไรมากนะ รีบ ก็ซื้อของมาเลยนะ
แค่ว่า
อย่าไปซื้อเล่นอย่าไปซื้อเล่น อย่าไปซื้อเล่น
หน่อย
เอาลืมผมอีกครั้ง มาสอนวิธีการสร้างแคนด้วยนะ ครับ วิธีการดูคำสั่งของแคนนะเฮดเนี่ยทับเฮลนะก็ทับ create นะเป็นชื่อนะ เป็น KING King Master นะ King MASTER King Master โอเค โอเคเรียบร้อยนะ ลองดูนะ โอเค โอเค ไอ้เหี้ยถูกบล็อกกรรมนะมันก็อย่างนี้แหละนะเพราะพิมพ์เร็วเกินนะ ก็นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะใครชอบกดไลค์นะชอบมากกดซับตรงนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ